หันธรรมยังเมตตานิสังสสุตตปาทังพนามาเส เอวเมสุตังอันข้าพระเจ้าคือพระอานนทเถระได้สดับมาแล้วอย่างนี้เอกังสมยังภควา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเม เสด็จประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารอารามของอนาถปิณฑิกะคฤหบดีแห่งสาวัตถี ตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติในการนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่า
ข้าแต่
พระองค์ผู้เจริญภควาเอตทโวจาพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำนี้ว่าเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้ อาเสวิตายภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพาหุลีกตายายานีกตายาทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่งเป็นที่พึ่งของใจ วัตถุกตายาอนุทิตายาทำให้เป็นที่อยู่ของใจไว้เป็นนิจปริจิตายาสุสมารทายา อันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญให้มากแล้วเอกาทัสสานิสังสาปาติกังคา ย่อมมีอานิสงส์11ประการอย่างนี้กาตเมเอกาทัสสา อานิสงส์11ประการอะไรบ้างสุขังสุปฏิผู้เจริญเมตตาจิตนั้นย่อมหลับเป็นสุขสุขังปฏิพุชติ เมื่อตื่นขึ้นก็ย่อมอยู่เป็นสุขนาปาปะกังสุปินังปัสสติ หลับอยู่ก็ไม่ฝันร้ายมนุสสานังปิโยโหติเป็นที่รักของเหล่ามนุษย์ทั้งหลายอมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของเหล่าอมนุษย์ทั้งหลายเทวตาราคันติ เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา นาสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติไฟก็ดียาพิษก็ดีสัตราก็ดีย่อมทำอันตรายไม่ได้เลยตุวตังจิตตังสมาธิยติ จิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็วอย่างยิ่งมุขวันโนวิปัสสิทติ ผิวหน้าย่อมผ่องใส
อาสัมมุนโหกาลังกโรติเป็นผู้ไม่ลุ่มหลงเมื่อทำการกิริยาตายอุตลิงอปฏิวิชันโต พรหมโลกูปโคโหติ
เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมตตาอันเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นแห่งจิตนี้อาเสวิตายภาวิตายา อันบุคคลบำเพ็ญจนคุ้นแล้วทำให้มากแล้วพาหุลิกตายยานีกตายาทำให้มากแล้วคือชำนาญให้ยิ่งเป็นที่พึ่งของใจ วัตถุกตายะอนุทิตายาทำให้เป็นที่อยู่ของใจตั้งไว้เป็นนิจปริจิตายะสุสมารทายาอันบุคคลสั่งสมอบรมแล้วบำเพ็ญให้มากแล้วอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังคาติ ย่อมมีอานิสงส์11ประการอย่างนี้แล อิทัมโวจะภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสธรรมปริยายอันนี้แล้วอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ พระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็มีใจยินดีพอใจในภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอิติด้วยประการฉะนี้แล